ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านใดผ่านมาเห็นคลิปนี้และคุณเข้ามาดูและดูคลิปนี้จนจบแปลว่านี่เป็นดวงของคุณ เป็นพลังงานของคุณนะคะที่อยากจะส่งถึงคุณนะคะ ก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานให้ดีก่อนดูคลิปนี้ถ้าใครชอบแวะดูถ้าใครไม่ชอบปัดผ่านได้เลยนะคะมาดูกันค่ะว่าพลังงานของไพ่ชุดนี้จะบอกอะไรกับคุณนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมด3ใบ นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะคุณมาเจอคลิปนี้แปลว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะบอกเทพองค์พลักษ์ประจำตัวเองครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตให้เปิดดวงคุณณวันนี้นะคะ ถ้าพลังงานของไพ่ชุดนี้เปิดมาแล้วแล้วคุณดูจะเป็นพลังงานของคุณในทันทีในวันนี้นะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างมาเริ่มกันเลยพี่หมอก็ไม่รู้นะว่าไพ่จะออกอะไรนะคะเพราะว่าก็เปิดให้เห็นตรงนี้เลยนะคะ ไพ่ใบแรกบอกว่า1ว้าว Queen of the Cup คุณจะมีข่าวดีเข้ามานะแล้วก็วางแผนเรื่องงานลงทุนธุรกิจสำเร็จความรักเนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้ความรักดีมากๆคนโสดจะได้พบรักใหม่ๆที่ดี คนมีแฟนแล้วความรักยังไม่ชัดเจนจะชัดเจน ใครแต่งงานแล้วบอกเลยว่าความรักว้าวมากๆแฟนคุณแบบเอาใจคุณเป็นพิเศษในช่วงนี้นะบอกเลยความรักดีมากๆค่ะแล้วก็ใครโสดนะคะบอกลาความโสดได้เลยคุณไม่ขึ้นคานแน่นอนนะคะตอนนี้มาดูใบที่2ก่อน ใบที่2ว้าวขึ้นไพ่ The Star The Star เป็นไพ่แห่งดวงดาวเป็นไพ่แห่งความหวังเป็นไพ่แห่งสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะคว้าคุณจะอยากได้มาจะสำเร็จ แปลว่าคนที่ดูคลิปนี้คุณมีแรงปรารถนาอะไรในใจ สิ่งนั้นคุณจะสำเร็จคุณจะได้เข้ามาสำหรับคุณบางคนหวังเรื่องความรัก บางคนหวังเรื่องการเงินบางคนหวังเรื่องการงานบางคนหวังเรื่องการแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ให้มันผ่านพ้นไป ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในใจคุณแล้วคุณปรารถนาคุณตั้งใจ นะจะได้หรือตั้งใจจะให้มันผ่านไป คุณจะสำเร็จไพ่ The Star เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดพี่หมอชอบเป็นไพ่แห่งความหวังเป็นไพ่แห่งแรงปรารถนาเป็นไพ่แห่งที่อะไรเราอยากได้เราจะได้มานะคะเพราะฉะนั้นคุณจะได้ตามใจปรารถนาของคุณนะไพ่ใบนี้นะคะโอเคตอนนี้มาดูสำหรับไพ่ใบที่3ใบสุดท้ายนะใบที่3ไพ่บอกว่าว้าว9ถ้วยมั่งคั่งร่ำรวยสำเร็จสมหวัง9ถ้วยเนี่ย ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณความมั่งคั่ง ความแบบปังคุณจะปังมากๆไพ่ใบนี้ขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณหยิบจับคุณทำอะไรคุณสำเร็จหมดหยิบจับงานสำเร็จงาน หยิบจับความรักโฟกัสความรักอยากสำเร็จคุณสำเร็จอาจจะได้เจอรักที่ดีแต่งงานมั่นหมายกัน ใครคบกันเนี่ยมีเกณฑ์แต่งกันเลยนะเร็วๆนี้อาจจะต้องตกลงปรงใจกันคุยกันมั่นกันวางแผนชีวิตร่วมกันอะไรอย่างนี้นะคะแล้วการงานบอกเลยอยู่ในจุดที่คุณจะไปอยู่ในจุดที่สูงสุดตำแหน่งสูงสุด อะไรที่คุณอยากทำผ่านโปรผ่านอะไรคุณจะได้โปรใหญ่ๆได้งานใหญ่ๆเข้ามาตำแหน่งเนี่ยเลื่อนขั้นตำแหน่งใหญ่เลยมีโอกาสได้เป็นหัวหน้าคนด้วยคนที่มาเห็นไพ่คลิปนี้ลงทุนธุรกิจไปได้ดีรุ่งเรืองนะคะโอเคไพ่ทั้ง3ใบว้าวหมดเลยอ่ะ3ใบ Queen of Cup The Star Nine of the Cup 9ถ้วยราชินีว้าว ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะไม่รับไม่ได้แล้วนะพลังงานดีๆแบบนี้รับไว้แล้วก็ให้บังเกิดขึ้นกับคุณจริงภายในเร็วนี้นะคะก็พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพราะว่าจะได้เจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ